หัวใจสก๊อยกับล้อหมุนของแว้น เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ดังแง้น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 ก้องไปทั่วถนนในตลาดนัดยามเย็น เบนซ์ เด็กหนุ่มวัย สิบแปด กำลังจอดรถข้างอู่เล็กๆของตัวเอง เสื้อยืดเปื้อนน้ำมัน แต่รอยยิ้มของเขากลับอบอุ่นอย่างคนที่ไม่เคยยอมแพ้กับชีวิต เขาเป็นลูกชายแม่ค้าตลาดนัด แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใช้แรงสองมือเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียว ทุกเย็นหลังจากซ่อมรถเสร็จ เบนซ์จะมาช่วยแม่ขายผัก ขายของกิน บางวันก็แว้นไปส่งของให้ชาวบ้าน แลกกับค่าข้าว เย็นวันหนึ่ง มีเสียงมอเตอร์ไซค์ซิ่งลั่นถนน แล้วเสียงครืนดังสนั่น หญิงสาวคนหนึ่งล้มลงข้างถนน เบนซ์รีบวิ่งเข้าไปช่วยโดยไม่ลังเล เด็กสาวคนนั้นคือแนน เด็กสก๊อยจากต่างอำเภอ หน้าตาสดใส แต่ซุกซนดื้อรั้น จนใครๆปวดหัว เจ็บไหม เบนซ์ถามพลางยื่นมือให้เธอลุกขึ้น ไม่เท่าไหร่ แต่รถพังหมดเลย แนนพูดพลางยิ้มแย่ๆ พูดเหมือนห่วงรถมากกว่าตัวเองนะ ก็รถมันเท่กว่าฉันอีก เธอหัวเราะเบาๆ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพแปลกๆ ระหว่างเด็กแว้นกับเด็กสก๊อย วันถัดมา แนนมาหาเบนซ์ที่อู่ เธอยืนมองเขาซ่อมเครื่องด้วยสายตาเป็นประกาย ไม่คิดเลยว่าเด็กแว้นจะขยันขนาดนี้ เบนซ์ไม่เงยหน้า เงินมันไม่ถามหาหรอกว่าเราซิ่งหรือไม่ซิ่ง มันแค่ถามว่าหาได้หรือยัง ประโยคเรียบง่าย แต่แทงใจแนน เธอเริ่มมาช่วยแม่เบนซ์ขายของบ่อยขึ้น ตลาดที่เคยมีแต่เสียงเจี๊ยวจ้าว กลับกลายเป็นที่ที่มีเสียงหัวเราะของทั้งคู่แทน แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน โต้ง หัวหน้าแก๊งแว้นจากอีกอำเภอ คู่แข่งของเบนซ์เข้ามาท้าประลอง คืนนี้เจอกัน สนามเดิม ใครแพ้ออกจากวงการ เบนซ์นิ่งไป แต่แนนส่ายหน้า อย่าแข่งเลยนะเบนซ์ มันไม่คุ้มหรอก บางครั้งต้องขี่ผ่านความกลัว ถึงจะเจอทางของตัวเอง เขาตอบพร้อมสายตามุ่งมั่น คืนนั้นเสียงเครื่องยนต์ก้องทั่วท้องนา ไฟหน้ามอเตอร์ไซค์พาดผ่านความมืดราวแสงดาว ที่พยายามหาทางกลับบ้าน เบนซ์ชนะ แต่เขาไม่ดีใจนัก หลังการแข่งขัน เขาเดินกลับมาหาแนน ฉันไม่ได้อยากดังหรอก แค่รู้ว่ามีคนรออยู่ข้างหลังก็พอแล้ว แนนมองเขาอย่างอ่อนโยน ก่อนพูดเบาๆ งั้น สก๊อยคนนี้จะซ้อนท้ายเบนซ์ตลอดไป เสียงเครื่องยนต์คำรามขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ซิ่งหนีใคร แต่ซิ่งไปหาฝันของพวกเขาเอง แสงไฟท้ายค่อยๆ ลับหายไปบนถนนสายเล็กๆ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นลมเย็นและความรู้สึกอบอุ่น